สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับสาลี่ในเทปวิดีโอนี้นะคะเป็นเทปวิดีโอที่เราจะพูดถึง hair care กันนะคะก็สิ่งที่เราเอามาดูแลผมของเรานั่นเองนะคะก็บอกกันว่าสาลี่เนี่ยเป็นคนที่ผมเส้นใหญ่และเป็นคนที่ผมสีค่อนข้างเข้มนะคะได้ผมของแม่มาก็เป็นคนที่ผมแข็งแรงมาตั้งแต่เด็กนะคะใช้อะไรก็ได้ที่มีทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามร้านค้าทั่วไปซื้อมาใช้ได้หมดนะคะ ปกติแล้วเนี่ยสาลี่จะเป็นคนทำผมครั้งใหญ่ๆเนี่ยประมาณปีละครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นบางทีบางปีก็ยืดเนาะบางปีก็ดัดอะไรเงี้ยแล้วสาลี่จะเป็นคนที่ไม่ไปอบไอน้ำที่ร้านเลยเพราะว่าเป็นคนแบบขี้เกียจที่จะแบบต้องไปนั่งรอ 30-40 นาทีแล้วก็แบบเปิด magazine อ่านอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ตัวเราเป็นคนชอบทำอะไรด้วยตัวเองอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่ไปไดร์ที่ร้านบ่อยๆด้วยเลยนะก็จะทำอะไรเองทุกอย่างสุขภาพผมดีมาโดยตลอดนะคะไม่จำเป็นต้องบำรุงเอ็กซ์ตร้าอะไรแต่ว่าเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาถ้าเพื่อนๆจำได้สาลี่จะบ่นว่าผมเสียอะไรอย่างเงี้ยมี product อะไรให้ใช้บ้างไหมนะคะก็เนื่องมาจากว่าสาลี่ทำสีผม2ครั้งนะคะแต่ว่าเป็น2ครั้งที่ทิ้งระยะห่างประมาณ5เดือน นะจะเรียกว่ามันโอเค5เดือนน่าจะโอเคอะไรเงี้ยตามที่เขาบอกกัน 5-6 เดือนนะคะแต่ว่ามันก็เกิดการที่ทำให้ปลายผมเนี่ยมันเกิดการแบบว่าเริ่มแห้งแล้วก็เริ่มแตกปลายแต่มันยังไม่ถึงขั้นกับว่าโอ้โหบานปลายมากมายนะคะมันเป็นแบบเหมือนจุดๆให้เราเห็นเริ่มแรกว่ามันเริ่มแล้วแล้วทีนี้สาลี่รู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องตัดผมหรือเปล่าจะต้องแบบตัดทิ้งหรือเปล่าแต่ว่าไม่อยากตัดนะเพราะว่าอยากเลี้ยงผมให้มันแบบยาวๆนะคะเราก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างไอ้ที่ซื้อมาใช้ที่เคยใช้อยู่มันก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะก็เลยแบบเอ๊ะทำไงดีพอดีวันนั้นเดินผ่านนะคะเดินผ่าน Body Shop เขาจัดลดราคานะคะประมาณ 30-40% อะไรเงี้ยซึ่งเขาดังอยู่เรื่องผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ยสาลี่ก็ไปดูซิว่ามันผลิตภัณฑ์บำรุงผมเขาจะดีด้วยไหมนะคะก็เลยเดินผ่านไปแล้วก็เจอเจ้าคู่นี้ค่ะ เป็น banana shampoo แล้วก็ conditioner นะคะกลิ่นกล้วยหอมนะคะก็จริงๆแล้วสาลี่ไม่เคยได้ยินชื่อไม่เคยเห็นใครรีวิวไม่เคยเห็นใครพูดถึงมาก่อนนะคะถามน้องเขาเขาก็บอกว่ามันโอเคจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันแบบว่าดีเลิศอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าที่สาลี่ตัดสินใจซื้อมาก็คือเป็นเพราะว่ากลิ่นของมันแบบว่ากล้วยหอมมากแล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะกลิ่นที่แบบว่าค่อนข้างแรงแต่แบบแรงในทางที่ดีก็คือกลิ่นมันหอมนั่นเอง แล้วแบบชอบกลิ่นมากเลยก็เลยแบบว่าตัดสินใจซื้อมารู้สึกว่าราคาข้างขวดเนี่ยจะอยู่ที่390 บาทไม่แน่ใจว่าลดแล้วหรือยังนะคะเพื่อนๆไปเช็คที่ Body Shop อีกทีถามสาลี่ว่ามันดีไหมในเรื่องการบำรุงรักษาผมแห้งเนี่ยสาลี่รู้สึกว่าตอนที่ใช้เนี่ยโอเคมันก็แบบว่า lift up มันทำให้ผมคุณภาพดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ดีแบบว่าเลิศจนถึงขั้นที่แบบว่าโอ้โหสาลี่ปลาบปลื้มอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะก็โอเค ถามว่าถ้าคนเริ่มผมแตกปลายแล้วอยากจะลองใช้ Body Shop แล้วมันลดราคาอยู่ที่บูธพอดีอะไรเงี้ยก็หยิบมาลองใช้ก็ได้เพราะกลิ่นมันหอมเวอร์จริงๆนะคะแล้วขอบอกว่าช่วงตอนที่แบบว่าซื้อมาใหม่ๆเนี่ยสาลี่นะบ้าทำเค้กกล้วยหอมมากตอนนั้นคือเปิดบ้านมาเนี่ยจะแบบมีแต่กลิ่นเค้กกล้วยหอมหอมมากมากๆเลยแล้วก็เค้กกล้วยหอมที่สาลี่ทำอร่อยจริงๆนะ <laughs> กลับเข้าเรื่องนะคะก็มันก็จะดีแหละสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งจะเริ่มแตกปลายนะคะ อาจจะราคาแพงนิดนึงนะคะที่ได้มานี่ก็คือได้มา 250 ml ขวดละนะคะขวดละ 250 ml ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อใช้ต่อหรือเปล่านะแต่ว่าชอบแค่ชอบที่กลิ่นของมันเท่านั้นเองนะคะก็พอดีว่าตอนนั้นหลังจากใช้ตัวนี้ไปสักระยะหนึ่งแล้วสลิกก็บ่นๆกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยสั่งสินค้า2ตัวนี้มาให้นะคะเป็นของขวัญวันเกิดเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเป็นยี่ห้อของมะพร้าวของคนไทยเนี่ยแหละนะคะเป็นแชมพูโคโคนัทก็คือมะพร้าวผสมมะกรูดนะคะซึ่งเป็นสูตรสำหรับคนผมแห้งนะคะรู้สึกเขาจะมีหลายสูตรด้วยกันจะมีสูตรสำหรับคนที่แบบผมขาดร่วงอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเป็นของดีจังหวัดสมุทรสงครามเย้ใครอยู่สมุทรสงครามชัยโยกันเลยนะคะ สาลี่ไม่ใช่นะ <laughs> นะคะก็เป็นของอำเภอบางคนทีนะคะเขามีเว็บไซต์แล้วก็มีเบอร์โทรด้วยเดี๋ยวสาลี่ลิงก์ไว้ให้นะคะชอบมากๆเลยเจ้าสองตัวนี้นะคะเพื่อนบอกว่าขวดนึงเนี่ยราคา400 บาทนะคะอยู่ที่ปริมาณ500 กรัม นะคะ500 กรัมเขียนไว้ข้างขวดแบบนี้ ชอบมากทั้งสองตัวนี้ ใช้แล้วรู้สึกว่ากลิ่นหอมดีกลิ่นเหมือนมะกรูดแบบบ้านเราเนอะไทยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าล้างออกง่ายนะคะเป็นฟองน้อยนะคะเหมือนกับเจ้า Body Shop เมื่อกี้นะคะเป็นลักษณะของฟองน้อยแล้วก็มันจะล้างออกง่ายแล้วก็จะเหลือแต่ผมที่แบบว่านุ่มลื่นของเรานะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะที่ชอบก็คือเจ้า conditioner ตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกปกติแล้วสาลี่ไม่ค่อยใช้ตัวครีมนวดผมเนอะจะใช้ครีมหมักผมแทนครีมนวดผมไปเลยแต่ว่าเจ้า ครีมนวดผมตัวนี้นะมันค่อนข้างดีมากเลยอะ่ะเนื้อมันจะเหลวนิดๆนะคะแล้วก็ เวลาล้างออกเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าเราล้างผลิตภัณฑ์มันออกไปหมดจดแล้วมันคงเหลือแต่ว่าความนุ่มลื่นของผมเคยรู้สึกไหมว่าเวลาเราไปซื้อผลิตภัณฑ์บางผลิตภัณฑ์เนี่ย เราไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ผมเราลื่นๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเราล้างผลิตภัณฑ์ออกหมดไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันนุ่มลื่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือ เหมือนเราไม่แน่ใจว่าเราล้างออกหมดหรือเปล่านะคะถึงแม้จะล้าง 2-3 น้ำแล้วก็ตามแต่ว่าอันเนี้ยชอบตรงที่แบบว่าหลังจากที่เราล้างออกไปหมดจดแล้วมันก็คือแบบนุ่มลื่นจริงๆจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเนื้อมันเนี่ยคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้เลยที่สาลีกำลังจะพูดถึงตัวนี้ นะคะเป็นของ Yves Rocher นะคะ One Minute Radiance ตัวนี้นะเดี๋ยวเปิดเนื้อให้ดูคล้ายๆกันมากเลยเจ้ากับเจ้าของมะพร้าวเนี่ย เนื้อเป็นแบบเนี้ยเนื้อคัสตาร์ดเหลวๆเลยนะคะอ๋อฮะ ก็ เจ้าตัวนี้เนี่ยหอมมากๆเลยนะแบบว่าตกหลุมรักกับกลิ่นมากๆเป็นกลิ่นพืชพันธุ์ไม้แล้วแบบ ชอบมากๆเลยนะคะราคาอยู่ที่ประมาณ500กว่าบาทนะตอนนั้นที่สาลีเอามาห่อ เอามาเฮอนะคะก็ ชอบไงชอบดมดมแล้วดมอีก <laughs> ราคาอยู่ที่500กว่าบาทเนอะได้มา150 ml แล้วสาลีซื้อตอนที่มันลดราคาประมาณ 30% ก็เหลืออยู่300กว่าบาทกระปุกหนึ่งเนี่ยผมยาวๆอย่างสาลี่ผมหนาๆยาวๆอย่างสาลี่เนี่ยก็คือใช้ได้3ครั้งนี่ใช้ไปแล้ว2ครั้งหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยแบบว่าทั้งหอมทั้งนุ่มทั้งแบบลื่นโอ้แบบ ชอบมากๆแต่คือแบบว่าบางคนอาจจะคิดว่ามันแพงราคา500กว่าบาทแต่สังเกตได้ว่า Eve เนี่ยเขาจะลดอยู่บ่อยๆมีคูปองมาลด 40% 30% 50% ซึ่งสามารถใช้ลดตัวนี้ได้เพราะมันไม่ใช่ Green Dot ใช่ไหมคะเราก็ไปซื้อตอนช่วงตอนนั้นแล้วสาลี่ว่ามันก็คุ้มอ่ะคิดไปคิดมามันก็คุ้มดีกว่าเราไปนั่งจ่ายค่าอบไอน้ำตามร้านแล้วแบบว่าครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่แบบถูกๆใช่ไหม200-300ซึ่งเรามาทำเองที่บ้านได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งที่สาลี่ไม่ชอบไปอบไอน้ำที่ร้านก็คือหลังจากที่อบไอน้ำแล้วเขาก็ยังใช้ได ความร้อนเข้าสู่เส้นผมของเรามันก็ทำให้ผมแห้งอีกเท่าเดิมคือไปอบไอน้ำมันอาจจะมีความรู้สึกเอ้ยผมดีอะไรเงี้ยชุ่มชื่นอบไอน้ำแต่ว่าพอหลังจากนั้นก็มาใช้ความร้อนกับผมทั้งหนีบทั้งแบบดึงทั้งอะไรเงี้ยมันก็ ไม่รู้อะสาลี่รู้สึกว่ามันก็ ทำเองที่บ้านดีกว่าประหยัดเงินนะสาลี่ว่านะ ก็ชอบมากๆเลยเจ้าตัวนี้แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเจ้าตัวนี้มันไม่เหมาะกับตัวเองนะคะมันอาจจะราคาสูงไปสักนิดหรือไงเนี่ยก็เจ้าตัวนี้ก็โอเคเลยอ่ะมันคุณภาพสาลี่ว่ามันชนกันได้นะคะที่สาลี่ตกหลุมรักอีฟมากกว่าก็เป็นเพราะว่ากลิ่นนะเองกลิ่นนำมาเลยแบบหอมมากๆจริงๆอะนะคะอ่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในห้องน้ำเนอะถ้าให้สาลี่ recommend ก็แนะนำก็คือลองดูเจ้าตัวนี้ละกันนะคะมันทำให้ผมดีขึ้นจริงๆจากผมที่สาลี่ที่คิดว่าจำเป็นจะต้องตัดทิ้งอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นแล้วคือถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะรู้เลยว่าคือมันไม่มีแล้วอะไอตัวที่แบบว่ามันแตกไปอะไรเงี้ยมันหายไปแล้วอะจริงๆนะสาลี่เพิ่งมาสังเกตเมื่อวานว่าเฮ้ยมันไม่มีแล้วเราไม่จำเป็นต้องตัดผมไปแล้วก็คือคิดว่าเป็นจากเจ้าตัวนี้แหละจากยี่ห้อมะพร้าวตัวนี้แหละคือผมของสาลี่ตอนนี้มันก็ไม่ได้ดีเลิศเวอร์อะไรแต่มันคือแบบว่าดีขึ้นมาจากแต่ก่อนมากๆเลยจากที่เคยคิดว่าเราแบบว่าโอ้โหอาจจะต้องเสียผม นี้ไปแล้วอะไรจะต้องตัดปลายทิ้งไปแล้วนะคะมันก็คืออยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาให้มันดีขึ้นไปถึงจุดเดิมก่อนที่เราจะไปทำสีผมมานะคะส่วนใครถ้าเกิดว่า Love Body Shop อยู่แล้วนะคะแล้วมันลดราคามันจะมีลดราคาประจำปีเนอะ Body Shop อ่ะก็คือลองหยิบตัวนี้มาใช้ก็ได้ค่ะมันกลิ่นหอมจริงๆนะคะถ้าเป็นคนรักกล้วยอยู่แล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่แบบหลงรัก Eve อยู่แล้วแล้วก็แบบว่าได้คูปองลดอะไรเงี้ยก็อย่าลืมหยิบตัวนี้มาใช้ละกันเพราะว่าดีจริงๆ One Minute Radiance นะคะของ Eve นะ ก็ หลังจากที่เราบำรุงกันในห้องน้ำเสร็จใช่ไหมสาลี่ก็มีพวกแบบเซรั่มที่แบบว่าใช้แล้วแบบไม่ต้องล้างน้ำออกใช่ไหมแบบใช้ตอนผมแห้งอะไรเงี้ยก็เมื่อก่อนใช้เจ้าตัวนี้ Herbal Essence นะคะถามว่าดีไหมก็ดีนะสาลี่ก็ชอบนะหมายถึงว่ามันก็แบบทำให้ผมเขาเรียกว่าอะไรชุ่มชื่น ทริคของสาลี่เวลาที่ใช้ก็คือสาลี่จะใช้ตอนที่ผมหมาดๆแล้วมันจะได้แบบซึมเข้าไปเพราะตอนนั้นเนี่ยเปลือกผมเขาเรียกว่าอะไรเกล็ดผมมันยังไม่ปิดตัวดีอะไรเงี้ยมันก็จะซึมเข้าไปเร็วกว่าตอนที่ผมมันแห้งๆแล้วนะคะก็แล้วมันก็ไม่ทำให้ผมมันขึ้นด้วยสาลี่มีความรู้สึกว่าถ้าเราใช้ตอนที่ผมเราแห้งแล้วเนี่ยมันซึมเข้าไปสู่ผมไม่ค่อยเต็มที่แล้วมันก็จะเหลือความมันน้ำมันอยู่บนผมอยู่ดีอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้สาลี่มาค้นพบตัวหนึ่งที่รักมากกว่าอีกก็คือเจ้าตัวนี้อีกแล้วอีฟอีกแล้วไม่ได้มาโฆษณาอะไรเขานะเขาไม่รู้จักฉันหรอก <laughs> มันทำมาจากโอ๊ตนะคะก็มันสำหรับ ปลายที่แห้งนะคะก็คือเดี๋ยวเปิดเนื้อให้ดู ตัวนี้นี่ราคาอยู่ที่300เนอะแล้วสาลี่ซื้อมาตอนนั้นมันลดราคา200กว่าบาทก็จะเป็นแบบนี้ใช้ในปริมาณประมาณเท่านี้ค่ะแล้วก็ใส่ไปที่ปลายผมสาลี่จะใส่แค่ที่ปลายผมเท่านั้นนะเพราะว่าโคนผมเป็นคนโคนผมมันมากก็จะเห็นได้เลยว่ารู้สึกได้เลยว่าไอ้ปลายผมที่เมื่อกี้มันแข็งๆอยู่นะมันก็จะกลับนุ่มขึ้นมาแล้วคือที่ชอบอย่างหนึ่งคือเนี่ยผมแห้งคือผมสาลี่แห้งอยู่ใช่ไหมแล้วมันซึมเข้าไปเร็วมากอะเร็วแบบว่าเรารู้สึกว่ามันผลิตภัณฑ์มันหายไปแล้วมันไม่มีอยู่ที่มือแล้วมันแบบซึมเข้าไปเร็วจริงๆแล้วคือบอกว่า ขอบอกว่ากลิ่นเนี่ยมันทำมาจากข้าวโอ๊ตก็จริงแต่ว่ามันทำให้รู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนแบบว่าน้ำมันมะกอกที่แบบว่า ย่ายายเราใช้ตอนเด็กตอนที่เราเด็กๆอ่ะคือแบบจริงๆนะตอนเปิดขวดมาแล้วดมเนี่ยคือแบบภาพ memory มันกลับเข้ามาในหัวเลยว่าเป็นภาพ คุณยายเนี่ยบอกว่ายืนส่องกระจกอยู่ที่หน้ากระจกแล้วก็คือแบบว่าหวีผมแล้วก็ใช้น้ำมันมะกอกลูบผมอะไรเงี้ยคือแบบเป็นอย่างนั้นจริงๆคือกลิ่นแบบนั้นจริงๆแล้วเราก็แบบว่าโห คิดถึง <laughs> นะคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ กลิ่นมันจะไม่ฉุนเท่าน้ำมันมะกอกของขวดเหลืองๆใหญ่ๆแบบนั้นนะแต่ว่ามันเป็นกลิ่นอ่อนๆหอมๆกำลังดีอะสาลี่ว่านะคะก็เจ้าตัวนี้ได้มา 50 ml ซื้อตอนลดแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ200กว่าบาทลดไป 30% เหลืออยู่200กว่าบาทก็ซื้อต่ออ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีคูปองมาอีกนะของ Eve อะคูปองลดอะไรต่างๆมากมายแล้วก็ซื้อต่อเพราะว่ามันใช้ลดได้มันราคามันก็จะถูกลงนะโอเค แค่นี้ไม่พอถ้าเกิดเราดูแลแค่นี้สำหรับสาลี่ก็โอเคถ้าคุณเป็นคนผมแห้งผมแข็งแรงแล้วเป็นคนไม่ค่อยทำผม บ่อยๆอย่างเงี้ยก็โอเคแต่ถ้าคุณเป็นคนทำผมบ่อยๆถ้าคุณเป็นคนทำผมบ่อยๆเนี่ยไอ้เจ้าตัวอุปกรณ์ที่เราทำผมเนี่ยก็สำคัญนะคือเมื่อก่อนเนี่ยสาลี่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเจ้าตัวอุปกรณ์ทำผมก็ซื้ออะไรที่มันถูกๆอะไรเงี้ยก็ทีนี้ก็มันก็กินผมนึกออกไหมไอ้ตัว หนีบผมหรือรีดผมอะถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นตัวที่แบบเคลือบมันก็กินผมทำให้ผมมันผิวของผมมันโดนทำร้ายแล้วมันก็คือแตกปลายง่ายขึ้นนะคะก็เดี๋ยวสาลี่ เอาตัวของสาลี่ให้ดูก็คือตัวเนี้ยยกตัวอย่างอย่าง CKL อันเนี้ยก็คือไม่จำเป็นต้องแบบไปซื้อแพงๆอะไรมากมายแต่ก็ซื้อในราคาที่คุณสามารถลงทุนได้แล้วมันดีหน่อยนะคะมันอย่างนี้มันเคลือบเนี่ยเวลามันลูดไปกับเส้นผมของเราเนี่ยมันก็จะแบบอย่างเงี้ยมันมือสาลี่มันก็ยังไม่เจ็บเลยอะผมมันก็จะไม่เจ็บด้วยนึกออกไหม ก็ให้เลือกอุปกรณ์ทำผมดีๆแล้วกันนะคะจากนั้นก่อนที่เราจะทำเขาเรียกอะไรจะทำผมต่างๆเนี่ยเราก็ควรจะใช้สเปรย์พวกกันความร้อนเนี่ยตัวที่สาลี่แนะนำเพื่อนๆอยู่บ่อยๆก็คือเจ้าเพียวเต้เนอะมันทั้งถูกแล้วก็ดีนะคะไปหาซื้อได้ตามร้านพวกร้านอุปกรณ์ทำผมใหญ่ๆรู้สึกว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าตัวนี้ที่สาลี่ซื้อมานะคะเจ้าลิเซ่หรืออะไรเนี่ยแหละที่เขาขายที่วสันต์เนี่ยเป็น Juicy Shower เนี่ยราคา300กว่าบาทสาลี่รู้สึกเฉยๆกับมันมากเลยก็คือแบบ300กว่าบาทมันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะอะไรเงี้ยคือ มันก็เฉยๆนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นของ Sanpuso นะคะถ้าเพื่อนๆไม่เคยได้ยินก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่ามันขายที่ร้านอุปกรณ์เสริมสวยใหญ่ๆอะไรเงี้ยที่เขาแบบว่า ขายพวกเครื่องอบไอน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สลิแวะไปมาแล้วก็ไปดูเขาแนะนำอันนี้ก็ถูกนะถ้าเพื่อนๆแวะไปมาก็ราคาอยู่ที่100กว่าบาท160มั้งถ้าสลิจำไม่ผิดเจ้าครีมนวดผมที่ยี่ห้อเดียวกันเนี่ยไม่ดีนะคะถ้าเกิดเขายุให้ซื้อก็คือ ก็แบบใช้วิจารณญาณนิดนึงเพราะว่าที่สาลี่ซื้อมากระปุกใหญ่เลยเนี่ยใหญ่มากเลยยังอยู่ในห้องน้ำอยู่เลยแล้วบอกว่ามันไม่ค่อยดีเพราะว่ามันรู้สึกว่าล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออกสักทีอ่ะผมมันลื่นๆอ่ะลื่นแต่แบบล้างเท่าไหร่ก็ล้างเจ้าครีมไม่ค่อยออกคือไม่แน่ใจอ่ะว่าเราล้างออกหรือไม่ออกแต่ว่าเจ้าตัวสเปรย์เขาเนี่ยดีนะคะสเปรย์กันผมเสียผมแห้งอะไรเงี้ยเป็นกลิ่นน้ำนมกลิ่นหอมจริงๆกลิ่นน้ำนมแบบว่าค่อนข้างเข้มข้น เนี่ยยังได้กลิ่นเลย โอเคนะคะก็หมดไปแล้วนะคะที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันที่สาลี่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนอะก็ดูเอาแล้วกันชอบอันไหนก็ไปลองเล่นลองหาดูที่ช็อปนะคะเดี๋ยวสาลี่ลิงก์อะไรเว็บไซต์อะไรไว้ให้นะคะก็อีกอย่างหนึ่งสาลี่เป็นคนไม่ใช้สเปรย์จะแต่งทรงผมเท่าไหร่เพราะว่ามันจะทำให้ผมแห้งแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครใช้อยู่ก็เลือกที่มันดีๆแล้วกันนะคะคุณภาพดีๆก็อันนั้นไม่สามารถแนะนำได้เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะโอเคจบแล้ววันนี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆใช้อยู่หรือยังไม่ได้ใช้นะคะอยากไปลองเล่นลองหาดูก็หวังว่าจะได้ความเพลิดเพลินนะคะกับการพูดคุยในวันนี้ก็เดี๋ยวสาลี่ทำวิดีโอ haul นะคะไปช้อปปิ้งมานิดหน่อยนะเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้นะคะมาดูว่าสาลี่ช้อปปิ้งอะไรไปบ้างนะก็เจอกันเทปวิดีโอหน้าแล้วกันนะวันนี้ไปละบ๊ายบาย